มาเรามาจัด tier list กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการ์ดฮาโลวีนซึ่งไม่รวมตำนานนะครับ เรามาดู rank กันดีกว่า rank S เนี่ยก็คือนักเตะสามารถแบกทีมได้เลยนะครับ rank A คือเก่งมากๆ rank B ก็คือเก่งแต่อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ rank C คือเฉยๆพอใช้งานได้ละกันสำหรับ rank C นะครับ rank D dog ก็คือ rank กระโปกลิงนะครับคืออย่าใช้งานเลยดีกว่าสำหรับ rank D dog โอเค มากันที่ตัวแรกครับฟิมปง ตัวนี้เร็วชิบหายไวบอดสามารถวิ่งตามปีกทันเลยนะแบบสบายๆ ผมให้ไปที่ A เลยนะ มันเก่งมากๆนะ แต่ยังไม่ถึงขั้น rank S นะครับสำหรับฟิมปงนะครับซาลิบานี่ rank S แน่นอน AI โคตรดี ลูกกาอากาศ การ tackle คือโหดมากนะครับสำหรับซาลิบานะครับอเดยามี่ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ถูกมากเม็ดแดงเนี่ยถ้าจะไม่ผิดประมาณ 30-40 ล้าน ซึ่งเป็นตัวที่ดีมากสำหรับมือใหม่ที่อยาก boost OVR ทีมนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมยังให้เป็นเฉยๆอยู่นะครับ เกียวเคเลสเท้าโคตรดีวิ่งโคตรเร็วแต่ว่า skill เล่นไม่ได้นะครับถึงพลังงานจะ 5 ดาว ผมให้ไปแค่ A ก่อนแล้วกันนะ จริงๆเนี่ยถ้า skill มัน 4 ดาวนะ ผมจะให้ไป S เลยนะ มันเก่งมากสำหรับเกียวเคเลสนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นคาบาฮาวครับ ตัวนี้ไม่ค่อยหวือหวาอะไรวะ มันประมาณว่าแบ็กตามมาตรฐานอะก็คือทำได้ทุกอย่างแหละ เติมเกมรุกได้เกมรับได้นะ ผมยังให้แค่ B ก่อนแล้วกันนะสำหรับคาบาฮาวนะครับ ดีอาร์ตเนี่ยโคตรเร็วแล้วก็ปั่นดีมากเล่นท่า skill ดีการส่งบอลก็ถือว่าโอเคครับ ให้ไป A เลยนะ ตัวนี้เก่งครับ ฟานไดนะครับ ตัวนี้ให้ S เลยนะ ไปอยู่กับซาลิบากันเลย คือถ้าลงคู่กันเนี่ยเก่งมากๆสำหรับฟานไดกับซาลิบานะครับเฮอร์นันเดสตัวนี้ก็ S เหมือนกัน คือโคตรโหด เป็นแบ็กอันดับต้นๆเลยของเกมครับ เร็วโคตรๆความสูงก็มีหม่งบอลพอได้ แถมเปิดบอลดีด้วยนะครับ เกมรุกเกมรับเล่นได้หมดสำหรับเฮอร์นันเดสนะครับ เอาไป S เลย กวาดิโอตัวนี้อัปเกรดจากปีบาลงดอร์มานะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เร็วนะ ปีบาลงดอร์เนี่ยช้านะครับ แต่ว่ากวาดิโอปีนี้เร็วนะครับ แล้วก็ผมเจอมาเนี่ย มันเก็บปีกผมอยู่เลยนะครับ กวาดิโอถือว่าเก่ง เอาไป A เลยครับสำหรับกวาดิโอนะครับ มาม่า ตัวนี้ถามว่าเก่งไหมโคตรเหนียวเลยดีกว่า สูง 199 อ่ะ เอาไป A เหมือนกัน ตัวนี้เก่งมากครับสำหรับมาม่านะครับ กุนเด้ผมลองใช้แล้วนะ คือมันยังไม่ถึงขั้นเตโอนะครับ ถึง OVR จะเท่ากันเนี่ย ความสูงก็มีเหมือนกันนะ สูง 180 กว่า ความเร็วก็มีครับ ความว่องไวก็มี แต่ว่ามันหลุดตำแหน่งบ่อยอยู่เหมือนกันสำหรับกุนเด้นะครับที่ผมไปเล่นมานะครับ ยังให้แค่ A อยู่ ยังไม่ถึงขั้น S นะครับกุนเด้ แจ็คกิริตตัวนี้ความเร็วไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าส่งบอลดี แล้วก็มีพลังแฝง playmaker ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่งบอลดีเลี้ยงบอลติดเท้า พิ้วอ่ะก็พิ้วอยู่อ่ะ แต่ว่าความเร็วมันไม่ค่อยมีครับ เอาไปแค่ B พอนะ ปีกสมัยนี้ต้องเร็วๆหน่อยนะครับ เอมเบโมตัวนี้ครับ เท้าขวาไม่ดีนะ แต่ว่าอย่างอื่นดีหมด ท่า skill พลังงาน เรื่องแบบฝีเท้าความเร็วการปั่นถือว่าดีหมดเลยนะครับ ความว่องไวก็เยอะนะครับ ผมให้ไปที่ B แล้วกัน พอมีความเก่งอยู่ครับสำหรับเอมเบโมนะครับเบลเบเด้ตัวนี้น่าเสียดายที่ท่า skill เนี่ยแค่ 3 ดาวนะครับ ยังสู้ ตัวยูโรไม่ได้นะที่ท่า skill 4ดาวตัวนั้นจะดีกว่านะสามารถเล่นท่าได้เนาะแต่แค่นี้มันก็เก่งแล้วบาเวเดเป็น CM ที่เร็วมากๆเอาไป A เลยครับเก่งครับตัวนี้จิ้มบอลก็ดีนะสำหรับบาเบเด้ครับคารูลูตัวนี้ผมคิดว่าเฉยๆเรื่องแบบความว่องไวอ่ะมันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะผมให้ไปแค่นี้แล้วกันมาติเนสนี่ผมเคยเปิดได้เอามาเล่นนะครับเรื่องเกมรับถือว่าพอทำได้ละกันนะครับแต่ว่าเรื่องลูกโหม่งเนี่ยก็คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมให้แค่ C พอนะสำหรับมาติเนสนะครับกาเบียลตัวนี้ stat ดีมากส่วนสูงก็ดี190เลยนะครับซึ่งลองจากฟานไดกับซาลิบาเลยครับสำหรับการนี้ก็เป็นกาเบียลนี่แหละผมให้ไปที่ถามว่า A ได้ไหมผมคิดว่าน่าจะประมาณ B ป่าวะ B อ่ะกาเบียลเอาไปแค่ B พอครับผมคิดว่ามันยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะสำหรับกาเบียลนะครับชาวโนกูนี่เก่งเลยเอาไป A เลยครับชาวโนกูผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆสำหรับเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับ2เท้าเล่นได้หมดทั้งเกมรุกเกมรับก็ถือว่าพอทำได้จิ้มบอลก็ถือว่าดีนะครับกานาโชตัวนี้เอาไปแค่ C พอละกันยังไม่ถึงขั้นกระโปกนะครับถึงมันจะเล่นยากก็จริงนะแต่ว่ายังมีความเร็วแล้วก็การยิงประตูเนี่ยพอทำได้นะครับ ส่วนโฟเดนตัวนี้สารพัดประโยชน์ปีกซ้ายปีกขวากลางรุกเล่นได้หมดเลยนะเป็นตัวที่พิ้วมากสำหรับฟิลโฟเดนนะผมให้ไปที่ A เลยนะครับตัวนี้สารพัดประโยชน์ครับแล้วก็ยิงดีอ่ะจบสกอร์ดีมี playmaker ส่งบอลดีด้วยนะครับ เซมโบตัวนี้เป็น CDM ที่ถือว่าโอเคเลยนะผมให้ไป B เลยครับเรื่องเกมรับถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับเซมโบนะครับนิโควิลเลียมเอาไป S เลย ตัวนี้แตกต่างจาก นิโควิลเลียมการ์ดบาลงดอร์นะครับเพราะว่าการ์ดนี้ OVR เยอะกว่าแล้วก็ผิวความเร็วก็มีเยอะกว่านะครับปั่นดีโหดจริงๆครับสำหรับตัวนี้พลังงานเนี่ย4ดาวครึ่งด้วยถือว่าโอเคนะวิ่งได้จบเกม ดิลอเรนโซตัวนี้ตัวอวยผมเองเป็นตัวที่เล่นเกมรับดีมากใครที่ ชอบคุมแบ็คหลุดนะครับแล้วโดนปีกมันเนี่ยวิ่งตัดหลังตลอดนะดิลอเรนโซช่วยได้ครับมันไม่ค่อยเติมครับผมให้ไปที่ A เลยครับตัวนี้ตัวอวยนะครับตัวต่อมาจะเป็นดีแคนไลท์ครับตัวนี้คนใช้งานเยอะมากๆเลยนะก็เป็นตัวที่โอเคเลยอะเล่นได้ทั้ง CDM กับ CM เนาะแต่ว่าถ้า skill แค่3ดาวถ้าจะไปเล่น CM เนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในตำแหน่งหลักของมันเนี่ยเป็น CDM นะครับก็มีพลังแฝงส่งลูกไกลกับยิงประตูที่ไกลใช่ไหมผมคิดว่าโอเคเลยนะพลังงานก็5ดาวครับผมให้ไปที่ A เลยนะสำหรับดีแคนไลท์นะครับ ลาฟาเอลเลอาวนะครับตัวนี้ถ้าถามว่ามัน S ได้ไหม ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงนิโควิลเลียมว่ะสำหรับลาฟาเอลเลอาวถึงจะมีความเร็วพลังงานเนี่ยมันน้อยไปครับมันวิ่งแค่70นาทีจะ80นาทีอ่ะก็เริ่มเกิดอาการเหนื่อยล้าแล้วสำหรับตัวนี้เคล็ดขัดยอกถึงมันจะยิงคมนะผมให้ไปที่ A ก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ถึงขั้นนิโคนะสำหรับลาฟาเอลเลอาวนะครับตัวต่อมาเดมเบเล่ตัวนี้โยกไปเป็นกลางรุกได้แต่ว่าปีกขวาน่าจะเหมาะกว่าซึ่งพลังงานเนี่ยน้อยกว่านิโคนะครับแล้วผมคิดว่านิโคมันเก่งกว่าด้วยนะครับถึงความเร็วกับความพลิ้วน่ะจะพอๆกับนิโคเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องการจบสกอร์เนี่ยผมคิดว่านิโคคมกว่าว่ะผมให้ไปอยู่กับลาฟาเอลเลอาแล้วกันนะสำหรับเดมเบเล่นะครับก็ใครใช้แล้วดีก็ขอโทษด้วยแล้วกันอันนี้ความคิดผมเองนะก็ให้ไปแค่ A ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนซอนฮึงมินตัวนี้ครับ เกือบดีเหมือนกันเสียแค่ work rate เป็นสูงๆนะครับซึ่งซอนฮึงมินตัวอื่นเนี่ย work rate มันดีกว่านี้ใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะครับซึ่งมันจะ2เท้าแล้วก็ยิงคมก็จริงนะครับแต่ว่า A ไปก่อนสำหรับซอนฮึงมินครับ ฟานเดเฟนตัวนี้ครับเป็นตัวที่โคตรเร็วดีกว่าเซนเตอร์แบ็กอะไรวิ่ง100กว่านะครับสำหรับฟานเดเฟนซึ่ง work rate เนี่ยมันไม่ค่อยดีใช่ไหมเป็นสูงปานกลางนะครับแต่ว่าไปเล่นจริงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เติมอะไรเยอะเลยนะครับผมให้ไป A เลยครับเก่งครับสำหรับฟานเดเฟนนะครับมีความเร็วการ tackle ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวต่อมาจะเป็นเอลชาราวีนะตัวนี้ สำหรับมือใหม่อ่ะถือว่าโอเคอยู่มาราคาไม่แพงมากนะครับผมให้ไปที่ C ได้ไหมผมคิดว่าได้อยู่นะไปอยู่กับอาเดยามี่ได้อยู่ครับสำหรับเอลชาราวีนะครับต่อไปจะเป็นตินเกานะ ตินเขาเนี่ยผมคิดว่า ถามว่า C ได้ไหม น่าจะได้อยู่ละมั้งฝีเท้าเนี่ยอยู่ที่100เลยนะครับถึงเท้าขวาจะ2แต่ว่าคิดไปคิดมาเพราะว่าไป D Dog ดีกว่าตินเกาเนี่ย มึงอะ D Dog ดีแล้วไม่น่าเลย D Dog เลยครับมาร์คคูคูเรย่าผมเคยเล่นปียูโรนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วซึ่งมันก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะเป็นตัวที่วิ่งเร็วจิ้มบอลดีแล้วก็เปิดบอลดีนะครับจะให้ A ได้ไหมผมคิดว่าA ได้ไหมหรออันนี้คิดหนักอยู่เหมือนกันนะไปอยู่กับคาบาฮาวดีกว่ามั้งสำหรับมาร์คคูคูเรย่านะผมคิดว่าไปอยู่ B พอแล้วอยู่กับคาบาฮาวนะครับมาร์คคูคูเรย่า เมนดี้ตัวนี้พอใช้งานได้ครับแค่ C พอนะลิเจมครับตัวนี้จริงๆแล้วผมจะให้ A แหละแต่ว่า work rate มันเป็นสูงปานกลางเว้ยมันเป็นแบ็กบุกเลยนะครับแต่ว่าพลังงานเนี่ยแค่4ดาวผมคิดว่าถ้านาที 70-80 เนี่ยหมดแรงตามปีกไม่ทันแน่นอนนะครับขออนุญาตให้ B แล้วกันนะสำหรับลีเจมครับอันนี้ฉบับความคิดผมเองมาทิอุสคุนย่าโอ้โหตอนมาใหม่ๆนี่คือไฮกันมากสำหรับตัวนี้นะผมให้ไปที่ A ได้ไหมผมคิดว่าได้เลยนะเป็นตัวที่ครบเครื่องเลยครับเสียงเดียวแค่มันทื่อๆนิดนึงเวลาเล่นในเกมนะครับคุณย่า เมเดลตัวนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรครับแต่ว่าพอใช้งานได้นะครับการแย่งบอลก็ถือว่าพอทำได้อยู่สำหรับเมเดลนะครับ มูโกโก้ตัวนี้อินดี้อีกแล้วพลังงานถือว่าโอเคกับท่า skill ก็โอเคเท้าก็พอโอเคนะครับผมคิดว่าเฉยๆอยู่ยังไม่ถึงขั้นกากนะสำหรับมูโกโก้นะครับซาบิเซอร์ตัวนี้ผมคิดว่าโอเคเลยนะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นนะตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลย OVR เยอะด้วยพลังงานดีครับเท้าก็ดีนะพลังแฝงก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับผมคิดว่าผมยังให้เฉยๆอยู่นะครับซาบิเซอร์แต่ว่าสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยถือว่าดีเลยครับโรบอตก้านี่ก็เหมือนกันไปอยู่กับซาบิเซอร์เลยครับคล้ายๆกันเลยสำหรับ2ตัวนี้ครับซาบิเซอร์กับโรบอตก้านะครับบากาโยโก้ครับตัวนี้ผมให้ B ไปเลยครับเป็นตัวอินดี้ที่เก่ง เก่งเลยอ่ะพลังงานก็ถือว่าพอโอเคอยู่แค่4ดาวก็จริงนะแต่ว่าถ้า skill เนี่ยดีมากพลังแฝงดีเท้าดีมีความเร็วที่แบบเร็วชิบหายสำหรับสายฟรีมือใหม่ตัวนี้ผมคิดว่าเก่งเลยเอาไป B เลยครับสำหรับบากาโยโก้นะครับผมให้เก่งกว่าการาโชอ่ะคิดเอาไอ้บากาโยโก้เนี่ยตัวต่อมาจะเป็นอเล็กซิสซานเชสครับตัวนี้เป็น CAM ที่ทัช skill เล่นไม่ได้นะผมให้ไปที่ D Dog ครับกระปกลิงนะครับสำหรับโฟฟาน่านะครับผมให้ไปอยู่กับซาบิเซอร์กับโรบอตก้าเลยนะตัวต่อมาคาร์ดิโอกูครับตัวนี้ตัวอินดี้อีกตัวหนึ่งอยู่กับบากาโยโก้เลยตัวนี้เก่งมากๆนะครับเป็นแบ็กซ้ายที่มีความเร็วพลังงานเยอะเท้าก็ดีครับส่วนสูงก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายอยู่ที่174ใช่ไหมแล้วก็พิวอีกต่างหาก work rate สูงๆด้วยเล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับมากันที่ซัวเรสครับตัวนี้ถึงจะแก่แล้วแต่ว่าอัพพลังความเร็วความว่องไวการยิงมาเยอะมากๆเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่ ถ้า skill เล่นไม่ได้กับพลังงานที่น้อยไปนะผมให้แค่ C ละกันนะสำหรับซัวเรสนะพอใช้งานได้อยู่นะครับตัวต่อมาจะเป็นมิโตมะครับตัวนี้เป็นตัวอวยผมเองนะครับซึ่งให้ไปแค่ C เหมือนกันเฉยๆนะถึงจะมีความเร็วแต่ว่าเป็น LM นะครับอัพสายฟ้าไม่ได้พลังงานก็แค่4ดาวเองนะครับมิโตมะเอาไปแค่ตรงนี้พอนะถึงจะโยกไปเป็น LW ได้ก็จริงนะแต่ก็อย่างที่บอกไปเนาะอัพสายฟ้าไม่ได้ครับมาติดนี่คือความว่องไวแค่60เอาไปกระปกลิงเลยอยู่ D dog เลยครับสำหรับมาติดนะครับเซิร์กกานาบี้ครับตัวนี้พลังงานน้อยอย่างเดียวครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือโอเคเลยครับเท้าโอเคความเร็วมีปั่นได้เนาะถ้า skill เล่นได้ยิงไกลดีอยู่นะครับให้ไปที่ B ครับ อาเก้เนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีพลังแฝง playmaker ซะงั้นงงเลยครับแล้วก็สามารถโยกไปเป็น LB ได้ด้วยซึ่งความเร็วเนี่ยถามว่าไปเล่น LB ได้ไหมไม่เหมาะเท่าไหร่ครับแต่ถ้าไปเล่น CB ผมคิดว่าพอโอเคอยู่ให้ไปที่ B แล้วกันนะสำหรับอาเก้นะครับ ไอแมนตัวนี้ RM ไปอยู่กับมิโตมะเลยมีความเร็วพอๆกันเลยครับไอแมนกับมิโตมะเนี่ยคาราสโก้ตัวนี้เก่งครับเก่งเลยผมให้ไปที่ B เลยครับไปอยู่กับกานาบี้ได้เลยเนี่ย rank เดียวกันเลยสำหรับคาราสโก้นะครับสายฟรีหรือว่าใครก็ตามที่เปิดได้กำลังสร้างทีมนะผมคิดว่าดีเลยสำหรับคาราสโก้นะครับตัวต่อมานะครับบอนนิเฟสตัวนี้เท้าไม่ดีกับ skill ไม่ดีเนาะผมให้ไปแค่ C ก่อนแล้วกันนะครับยังเฉยๆแต่ก็ยังพอใช้งานได้อยู่ทาตัวนี้ให้ A ได้เลยครับผมคิดว่าเก่งกว่าอาเก้แน่ๆเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ตัวสูงมากๆแล้วก็ลูกกาอากาศเนี่ยเก็บหมดตัวหนามากในเกมชนยับความเร็วก็ไม่ได้แย่เลยครับสำหรับทานะครับตัวต่อมาจะเป็นลุกแมนนะครับตัวนี้พลังงาน4ดาวถ้า skill 4ดาวนะครับเท้าก็ถือว่าใช้ได้เนาะความเร็วมีความพลิ้วมีนะครับการยิงก็ถือว่าโอเคแต่ว่าการปั่นเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลุกแมนเนี่ยผมยังให้ไปแค่ B ก่อนละกันนะครับยังไม่ถึงขั้น A นะครับสำหรับลุกแมนคามาเวนก้าเนี่ยเหมือนอะไรมากกว่าแบบเราขาดตำแหน่งไหนก็เอาไปเติมอ่ะมันสามารถเล่น CM ได้ CDM ได้แล้วก็ LB ได้นะครับผมให้ไปแค่ B ก่อนละกันนะครับยังมีความเก่งอยู่สำหรับคามาเวนก้านะครับเป็นแบบอะไรชั้นดีของทีมอ่ะ ส่วนมาร์ติเนสเนี่ยถามว่าเซฟไหมผมคิดว่ามันก็เซฟเอาเรื่องเลยนะสามารถสู้มาม่าได้ไหมผมคิดว่า rank เดียวกันเลยถึงลูกปฏิหารเนี่ยมันอาจจะสู้มาม่าไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องลูกปฏิกิริยาการล้มลุกเร็วเนี่ยผมคิดว่ามาร์ติเนสทำได้ดีกว่ามาม่านะครับเอาไป rank A เลยคู่กันเลยสำหรับ2ตัวนี้ กองเต้เนี่ยหนักใจอยู่เหมือนกันนะคือมันเล่นได้แต่เกมรับครับแล้วเรื่องลูกมงเนี่ยก็มงไม่ได้นะดีแค่วิ่งเร็วกับสกัดดีครับเกมลุกก็ทำไม่ได้ลูกมงก็ทำไม่ได้ ผมคิดว่า ให้ B ได้ไหม ไม่ได้ว่ะผมคิดว่า C พอแล้วสำหรับกองเต้นะครับเอาไปแค่ C พอแล้วกันน้อง ต่อไปจะเป็นโรเบโตซานเชสนะโกเชลซีก็ขอตาไว้ก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับแล้วก็ยังไม่เคยลองเล่นด้วยเนาะก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเก่งหรือเปล่า ส่วนแอรอนกอร์ดอนเนี่ยมีแค่ความเร็วอย่างเดียวไปอยู่กับการาโชเลยครับซาอูลตัวนี้โอเคไหมถือว่าโอเคเลยไปอยู่ rank B เลยครับสามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะความเร็วการสกัดบอลการเลี้ยงบอลก็ถือว่าโอเคนะครับพลังงานอาจจะน้อยไปหน่อยแค่4ดาวเนาะกับท่า skill ที่เล่นไม่ได้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นกองกลางที่ดีสำหรับสายเริ่มต้นเลยครับ ส่วนกอริก้าเนี่ยก็ไปอยู่กับซาอูแล้วพอๆกันกอริก้ากับซาอูเนี่ยพลังงานก็เท่ากันเลยเนาะส่วนค่าพลังเนี่ยก็เหมือนกันนะค่า skill แม่งก็เหมือนกันเลยเหมือนแบบเกมเนี่ยมันคิดค่าพลังมาใช่ปะแต่ว่ามันเอาตัวละครเนี่ยมาใส่2ตัวประมาณนั้นอะแม่งเหมือนกันเด้2ตัวเนี้ยอาดากูแล ผมคิดว่า ตัวนี้มีประสบการณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมอคตินิดนึงนะสำหรับอาดากูแลนะผมให้ไปแค่ B แล้วกันนะยังไม่ถึงขั้น C นะครับยังพอมีความเก่งอยู่นะครับให้เก่งกว่าการาโชอ่ะ ให้เก่งกว่ามาร์ติเนสด้วยมาร์ติเนสนี่อย่างที่บอกไปเนาะเสียแค่ มันตัวเล็กอ่ะมันไปสู้เขายากถึงจะค่าพลังหม่งก็ไม่ค่อยดีอะไร มากันที่ตัวสุดท้ายครับเอเซ่ตัวนี้ผมคิดว่าพอใช้งานได้ว่ะมีความพิ้วความเร็วปั่นได้ยิงก็ถือว่าทำได้นะครับการแทงช่องก็ถือว่าดีอยู่ skill เล่นได้นะครับพลังงานเนี่ยแค่4ดาวเท่านั้นแต่ว่าพลังแฝงเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับเสียงเดียวแค่เท้าครับเท้าซ้ายมันเนี่ย3เองนะครับผมจะให้ B เนี่ยก็ถือว่าได้อยู่ครับไปอยู่กับอาดากูเลครับเอเซ่ โอเค tier list เราก็จะประมาณนี้นะถ้าถามว่ามีอะไรที่ขัดใจนิดหน่อยไหม ผมคิดว่ากาเบรียลเนี่ยไปอยู่ A ได้ว่ะผมขออนุญาตเอาไปอยู่ A แล้วกันนะกาเบรียลไปอยู่ A แล้วเพราะว่าทาเนี่ยก็อยู่ A เนาะโอเคก็จะประมาณนี้เปลี่ยนแค่กาเบรียลนะครับจาก rank B เป็น rank A นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีแค่มาร์ติเนสใช่ไหมที่อยู่ rank C นะครับแต่ผมคิดว่ามันก็อยู่ตรงนั้นก็ดีแล้วแหละมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกมาร์ติเนสอะโอเคสำหรับการจัด tier list ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการ์ดฮาโลวีนไม่รวมตำนานเนาะแล้วก็จะมีบางตัวที่แบบว่า OVR ไม่ได้เยอะอะไรอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมก็ไม่ได้หยิบมา ตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เจอใน rank บ่อยอยู่นะครับแล้วก็มีคนเล่นอยู่เนาะสำหรับใครที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ